การ Crop และ Upload ภาพถ่ายเพื่อทำบัตรนักศึกษา การเข้าสู่ระบบทะเบียนและประเมินผลนักศึกษาเพื่อ Crop และ Upload ภาพถ่าย ควรใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome หรือ Mozilla Firefox เท่านั้น เพื่อให้รองรับกับการ Crop ภาพในขั้นตอนถัดไป ไปที่ location reg.sut.ac.th คลิกเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสประจำตัวและรหัสผ่าน คลิกตรวจสอบ คลิกเลือกเมนูขั้นตอนนักศึกษาใหม่ ขั้นตอนที่นักศึกษาใหม่ต้องดำเนินการมีดังนี้ 1. บันทึกประวัตินักศึกษาใหม่ 2. พิมพ์แบบรายงานตัวขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาใหม่ 3. จองหอพักนักศึกษา 4. พิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงิน 5. Upload ภาพถ่ายนักศึกษา นักศึกษาสามารถศึกษาคำแนะนำในการ Crop ภาพและ Upload ภาพได้ โดยคลิกที่ PDF ไฟล์ในข้อ 5.1 เพื่อทำความเข้าใจในเบื้องต้น จากนั้นคลิกที่ Crop หรือ Upload ในข้อ 5.2 เพื่อเข้าระบบทำการ Crop และ Upload ภาพถ่าย ทำการเข้าสู่ระบบอีกครั้ง คลิกที่ปุ่ม Upload ภาพนักศึกษา คลิกทำการ Crop ภาพนักศึกษา หน้าจอการ Crop ภาพจะถูกเปิดในแท็บใหม่ของเบราว์เซอร์ ภาพที่จะใช้ในการ Crop ควรเห็นตัวแบบประมาณครึ่งตัว และมีนามสกุล .jpg ภาพที่ถ่ายจากกล้องไม่ต้องตัดหรือลดขนาด การสแกนภาพถ่าย ภาพต้นฉบับควรมีขนาดไม่น้อยกว่า 2 นิ้ว และสแกนด้วยความละเอียดไม่น้อยกว่า 300 dpi วิธีการ Crop ภาพถ่าย 1. เลือกระดับการศึกษา 2. คลิกเลือกไฟล์หรือ Browse 3. เลือกภาพที่เตรียมไว้แล้วกด Open 4. ทำการปรับตำแหน่งภาพให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด เช่น การหมุนภาพ ย่อหรือขยาย เลื่อนตำแหน่งภาพ เพื่อให้ได้ภาพขนาดใกล้เคียงกับภาพตัวอย่าง 5. กดปุ่มทำการ Crop ภาพ เมื่อทำการ Crop ภาพแล้ว ไฟล์ที่ได้จะถูกเปิดในแท็บใหม่ของเบราว์เซอร์ ให้ทำการคลิกขวาที่ภาพ แล้วทำการเซฟไฟล์รูปภาพ เมื่อได้ไฟล์ภาพที่ทำการ Crop เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่แท็บการ Upload ภาพ กดปุ่มเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ภาพที่ Crop เรียบร้อยแล้ว กด Open จะมีชื่อไฟล์แสดงแทนข้อความไม่ได้เลือกไฟล์ใด กดปุ่ม Upload ภาพเพื่อส่งไฟล์เข้าระบบ กดปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการส่งภาพ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เช่น การติดตามสถานะการ Upload ภาพ การให้ Upload ภาพใหม่กรณีภาพไม่ผ่านเกณฑ์ โปรดอ่านที่ไฟล์คำแนะนำการ Crop หรือ Upload ภาพ ภาพถ่ายที่ถูกต้อง แต่งกายด้วยชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หน้าตรง ผมทรงสุภาพไม่ปลกหน้า ไม่ไว้หนวดเครา รวบผมให้เรียบร้อย ไม่แต่งสีผม ไม่สวมแว่นตา และมีพื้นหลังสีน้ำเงิน